ตามมาไม่จัด เกือบกัด เล็ก เล็ก โดนครับ อื้อหือ อื้อหือยังครับ เห็นไหมเนี่ย ดึงอยู่ครับ งานเข้าแล้ว ไม่แน่โอ้ยดึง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  เล่นให้มันน้อย ไม่ใหญ่ อ่า ต้องรอให้มันดิ้นขึ้นนะครับแป๊บนึง ตั้งกอเลย แป๊บนะครับ งานเข้า ปลายังลอยอยู่นะครับโอ้ยไม่ใหญ่ครับกระโดดป๊อก มันจะมุดอย่างเดียวเลย เรียบร้อยครับ อืม ซัดเตะแก้คันนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนช็อตกัดผมมันจะเห็นหรือเปล่า ก็ซัดเตะแก้คันเข้าไปครับ <laughs> พื้นที่มันเอายากครับช่วงนี้ โอเค หลุดหลุดพอดีเลย แป๊บนะครับ จะให้จะใส่ gripper โอเค เดอะ ซัดเตะแก้คันนะครับกับ ชโด ไซส์ไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ โลกว่าๆโอเค เตะแก้คันนะครับ เรียกเรียกพวกชโดได้ดีครับเนี่ยครับเตะแก้คันสีดำนะครับ หมานเลยตัวนี้ตัวหมานมากนะครับ <laughs> โอเคครับเตะแก้คันสีดำนะครับหมายก็อย่างนี้เลย ก็โอเคครับ เตะแก้คันสีดำสุดยอดครับเนี่ยครับกับชโดไซส์สวย โอเคครับ สุดยอดครับผม